ไม่ได้เปลี่ยนตามไฟสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วต้องขอคุยการไฟฟ้า ไม่แต่ตรงเนี้ยฝุ่นฝุ่นเยอะนะทุกคนต้อง
ใช่ครับ
safe safe ตัวเองนะนอนไหนอ่ะตรงนี้ทำอะไรบ้าง
ก็เป็น
กองบัญชาการอย่างเดียว
อ่าที่ใช่แล้วก็จ่ายงานคนเข้าข้างใน
อ่ากองบัญชาการอย่างเดียว
ก็คือมาเซ็ตคนตรงนี้ก่อนก่อนที่จะปล่อยเข้า แล้วก็
ตู้นี้มันจะตู้นี้จะ ตู้นี้มันจะไม่ได้แอร์นะ
ใช่ครับ
ตู้นี้มันจะไม่ได้แต่ถ้าตัวเนี้ยพี่ทำให้ได้
ใช่
เพราะว่ามันแยกกันน่ะ
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวที่ที่กันอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดอ่าที่ทำชุดนี้มาเดี๋ยวจะย้ายชุดสื่อสารแล้วก็เอาวันการวางแผนไปปรับเข้าไปอยู่ในโซนแอร์แล้วก็ตรงนี้เป็นการจ่ายงานแล้วก็เข้า เข้าไปในตึกแทนครับผม
อ๋อตัวนี้จะย้ายเหรอมันยกได้เหรอ
ใช่ก็คือสุดอ่าพอพอได้เต็นท์แล้วก็ติดติดแอร์เนี่ยเพราะเพราะเขาต้อง
พี่กันเข้ามาอ่าดูแลนะครับดูแล
พวกนี้ ก็คือเซตนี้ฮะเซตที่จะที่ใหม่
ว่ายังขาดอะไรหรือเปล่านะครับขอบคุณนะครับ
ก็คือตรงนี้ไว้สำหรับรายงานตัวแล้วก็เซตคนอยู่ข้างในระบบสื่อสารจะได้เข้าข้างใน
ขอบคุณนะครับที่ ยังเห็นทีมงานกู้ภัยของเรานะครับ
วางงานเพราะมันเขาจะต้องอยู่ตลอดเวลาครับ
ตอนนี้มันเป็นสามเมตรครับ
ก็เลยจะเข้าข้างในครับผม เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเทพื้นแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ติดแอร์ให้ตัวหนึ่ง
ครับ
ติดแอร์
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนเต็นท์นะ
ครับได้ครับ
ไฟเดี๋ยวไฟเดี๋ยวสั่งเขาแกประสานเขาเลยเนี่ย
เดี๋ยวพี่กันมาติดแอร์ให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเต็นท์นะครับ เปลี่ยนเต็นท์นะครับตอนนี้ฝุ่นมันเยอะมากนะครับ
ว่าของเขาอะตรงนี้รอไฟสามเฟสมารอ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่กันด้วยนะครับ
มันจะได้อยู่ตลอดแล้วก็ประสานงาน
อย่างนี้เดี๋ยวลองก่อนนะถ้าพรุ่งนี้แอร์มัน กลางวันมันสู้ไม่ไหวเดี๋ยวพี่เพิ่มให้อีกตัวหนึ่งแต่คิดว่าไหวแล้วสามคูณหก
ได้ ได้เลยเพราะว่าถ้ากันรอบก็ช่วยเรื่องเรื่อง อะไร
แต่ตรงนู้นกองบัญชาการใช้ที่เดียวกันป่ะ
อันนี้อันนี้ไว้สำหรับปล่อยคนเข้าในด้านใน พยานในไอ ทุกทีมที่ปฏิบัติ ตรงนี้ก็จะเข้ามา ได้พี่ครับ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่กันนะครับ
สู้ๆนะเป็นกำลังใจทุกคนนะ ไปกลับอยุธยาทุกวันเดินทางกี่นาทีเนี่ย ยี่สิบนาทีชั่วโมงครับ ชั่วโมงนึง แต่เดินทางต้องระวังนะปลอดภัยเดินทางปลอดภัยไม่ห่วงนะขอบคุณมากแล้วถ้าจะเอาอะไรบอกจัดการให้ นั่งนั่งอยู่ตรงนี้ทุกวันเนี่ย ใช่ครับ กินข้าวยังไง ก็ตามเขาเนี่ยครับเขาให้มา อ๋อสยามสยามเพื่อนบ้านนะแจกข้าวเขาด้วยนะ
เอามาให้แล้วเอามาให้นะ
สยามให้นะครับ
เอามาให้เอามาให้เอามาให้ครับมาให้
โอเค สยามมาอุดมสมบูรณ์ ของเขาเยอะ มาแจกเพื่อนแล้วก็จะมีอะไรอยู่ที่เต็นท์นะอยู่เต็นท์ที่อยู่เต็นท์เหมือนไปเอาของไปเอาอะไรบอก รองเท้าเท้าขาดอะไรบอกนะถ้าพังอะไรบอกไปเอาตรงนู้น
เอาให้เอาให้เอามาให้เอามาให้แล้วเอามาให้แล้ว
สวัสดีครับเต็นท์โดม
เอามาให้แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ ลุยน่าดูเลย น้ำมหาลัยโอ้โหโดนพูดอยู่แล้วน้ำกลัวนี่คนนี้เป็นน้ำแจกคนอื่น
อือฮึ เนี่ยขอบคุณนะครับทีมการพี่กันจอมพลังนะครับที่เข้ามาดูแลพวกเรานะครับสำหรับพวกเรานะครับ กู้ภัยนะครับสยามรวมใจนะครับขอขอบคุณพี่กัน มากๆนะครับมากๆนะครับที่ เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ใช่ครับต้องใส่แมสนะครับต้องใส่แมสเพราะตอนกลางคืนมันมองไม่เห็นฝุ่นนะครับ ตอนกลางคืนมองไม่เห็นฝุ่น ไปแล้วไปแล้ว
เข้าไปเข้าไปปูเข้าไปเชื่อพี่เหมือนข้างหน้าของตึงอ่ะวันนี้เพิ่งจะมา ว่าก่อนนั้นไม่เอาเดี๋ยวมันก็มาใหม่ฝุ่นมันอยู่กับพื้นมันก็ตลบเข้าไปใหม่มันล้างนี่แล้วไม่ มันพื้นมันเป็นฝุ่นปูนปูนฝุ่นเนี่ยพวกเนี้ยเดี๋ยวใช้ผ้าใบปูซ้ำอีกทีหนึ่งตึงข้างหน้าแล้วก็เราก็ค่อยปัดกวาดปัดกวาดเอา อย่างนั้นดีกว่า ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้พรุ่งนี้เสร็จแล้วสั่งแอร์มาแล้วสั่งเต็นท์มาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแป๊บเดียว แต่ช่างมันติดหกตัวอาจจะอาจจะดึกๆหน่อย จะดึกนิดนึง
นี่ครับเดี๋ยวแกพาไปดูข้างในก่อน
ก็กลับมาถึงบ้านออกจากที่สามครึ่งถึงบ้านตีสี่ตีสี่ครึ่งอะไรเงี้ยอาบน้ำนอน เจ็ดโมงเช้ามันตื่นแล้ว
เหมือนไม่ได้นอน
คือเจ็ดโมงเช้ามันตื่นแล้วแล้วก็คือเหมือนกับเรา
ต้องมาอีก
มันมันเหมือนมันนอนไม่หลับและอีกอย่างคือ น่าจะเราเป็นเป็นนิสัยแล้วที่ นอนเกิน
ภารกิจมันไม่จบมันนอนได้ไม่เต็มอิ่มนะอ่า
ใช่ครับมันเหนื่อยมันเหนื่อย
พี่ท็อปพี่ไทยยังอยู่ข้างในไหมคะ
พี่ไทยยังอยู่ครับ
พี่ไทยยังอยู่
คือเขาจะสลับกันมาใช่ครับ
มีคนบอกกลับไปแล้วอันนี้ไม่ใช่นะยังอยู่กันต่อนะ
พี่พี่ไทยยังอยู่โซน
ก็คือสลับคือถ้าพี่ท็อปไม่อยู่พี่ไทยก็มาพี่ไทยไม่อยู่พี่ท็อปก็มา
ใช่ครับ ใช่นอกจากเขาไม่ติดงานเขาก็จะมาแล้วสองคน
แล้ว
แต่ทีมก็ระดมกันเต็มที่
ครับ
แมสเนี่ยค่ะเห็นบอกว่าใส่เป็น เอ็น เก้าห้า เพราะข้างในเนี่ยแมสธรรมดาไม่พอใช่ไหมคะ
เอ่อถ้าเป็นตัวนี้จะดีหน่อยถูกต้องครับถ้าถ้าก่อนถ้าไม่อันตัวนี้ไม่เจอผมก็จะใช้ธรรมดาแต่ใส่สองชั้นครับ
เพราะว่าข้างในมันหนักมากเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่าฝุ่นข้างในนะมันเป็นเหมือนมันมีบางส่วนที่มันเป็นใยแก้วอะไรไม่รู้เขาบอกว่ามันเข้าไปแล้วมันทำอันตรายกับระบบทางเดินหายใจซึ่งบางทีมันไม่ได้ไม่ได้ออกฤทธิ์ทันทีไม่ได้เป็นผลทันทีมันมันสะสมแล้วก็ไปทำให้เราเจ็บป่วยในภายหลังอะไรอย่างนี้ได้
อันตราย แต่เราก็ระวังแล้วก็เซฟไว้
อ่ะสุดท้าย
ใช่ครับ
อยากให้พี่ยอดยืนยันนิดนึงหลายคนสงสัยว่าเสียงหญิงสาวปริศนาเนี่ยมันเป็นคนจริงใช่ไหมไม่ใช่ว่าแบบหูแว่วหรือว่าเป็นแบบ
ก็เอาง่ายๆมันเป็นความหวังของทุกคน
ผีหลอกอะไรอย่างเงี้ย
พวกเราก็ ได้ยินเล็ก ๆ อย่างนั้นเหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นความหวังไม่ว่า เอาง่ายๆ เอาอย่างนี้นะครับ เสียงนั้นทุกคนก็ได้ยินเหมือนกันทั้งหมดนะ เล็กๆ แต่ไม่ว่าจะมีผมยืนยันให้อย่างนี้ ไม่ว่าจะมีเสียงนั้นหรือไม่มีเสียงพวกเราก็จะพยายามเข้าไปให้ถึงตรงตรงทุกจุดนะครับ เราก็จะพยายามจะเข้าไปให้ถึงทุกจุดให้เอาทุกคนให้ออก
ได้ค่ะโอเคขอบคุณพี่ยอดนะคะ เป็นกำลังใจ
ขอบคุณพี่ยอด
ขออนุญาตผมเข้าไปไปนะข้างในต่อแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรผมจะออกมาอัปเดตนะครับนะ
ให้ทีมกู้ภัย ไปต่อ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะพี่ยอดก็จะได้ชัดเจนว่าตอนทุ่มหนึ่งไม่มี
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็แต่งตัวเรียบร้อยนะครับ พร้อมจะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ นายน้อย เก้าสี่แปด นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องของเรากลับบ้านนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สู้ๆ ก็ตอนนี้ครับทีมงานก็กำลังเตรียมนะครับ เตรียมกำลังนะครับ เพื่อจะเข้าไปปฏิบัติภารกิจด้านในนะครับ ตอนนี้ก็วางแผนกันอยู่ครับ วางแผนกันอยู่ ตอนนี้ก็ทำการแบ่งงานกันนะครับ แบ่งงานกันที่กำลังจะเข้าไปข้างในนะครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนายน้อยเก้าสี่แปด ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ